นี่ครับกระเป๋าซื้อมาใหม่ครับโอ้ยนี่ <laughs> ป้ายยังไม่ได้ออกเลยเลยนี่ครับ
อันนี้ไม่ได้เรียกเห่อใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ไม่ได้เลิกเห่อครับพวกนี้นี่เตรียมตัวไปภูกระดึงครับ ออสเตรอันนี้ของอาร์เธอร์เหมือนกัน
อันนี้ปรับระดับไหล่นะคะ เนี่ยเราก็ดึงออกอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วเราก็ไล่
ไร้หา
อ๋อ ปรับระดับไหล่
ใช่เวลาเราใส่ของเต็มๆแล้วอะค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อเหมือนกัน
ใช่
อันนี้มันขยายออกได้อีกใช่ไหม
อันนี้คือเราใส่ของยังไม่เต็ม
ตัวนี้ตัวนี้ราคาเต็มเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันลดเหลือ
เจ็ดพัน
ตัวนี้เหลือเจ็ดพันเจ็ดพันสี่สิบค่ะ
สี่สิบบาท
ตกลงได้ได้ใบไหนคะ สรุป จ่ายเงินใบนี้ โอเค
ห้าสิบบวก
ห้าสิบบวกนะคะ
ลองได้ด้วย ใช่ห้าสิบบวก
คืออายุ
เปล่า
อ๋อ
ลิฟ เอาตัวห้าสิบ
เอาตัวห้าสิบนะคะ ห้าสิบบวก บวกสิบก็หกสิบโล เอ้ยหกสิบลิตร ขอโทษ
ไป
ได้แล้วค่ะ ไปจ่ายตังค์เรียบร้อย ต้องติดนะคะ สินค้าไม่มีถุงใส่ให้ใหญ่มาก <laughs> ตอนนี้เขางดใช้ถุงนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
สะพายกลับค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ ได้ของแล้ว เขาบอกให้เอาใบนี้อะค่ะ สี่สิบลิตร หนักไปไหมอะ
<laughs> ไม่หนักหรอกยังไม่ได้ใส่ของ
ไม่หนักใช่ไหมอะ
พอได้อยู่นี่แหละอ่ะ
โอเคนะคะ
ไปภูกระดึง
ทำอะไรบ้างคะ
กระเป๋าอยู่ไหน นี่ครับกระเป๋าซื้อมาใหม่ครับโอ้ยนี่ <laughs> ป้ายยังไม่ได้ออกเลย <laughs> ป้ายยังติดอยู่เลยนี่ครับ
อันนี้ไม่ได้เรียกเห่อใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ไม่ได้เลิกเห่อครับพวกนี้นี่เตรียมตัวไปภูกระดึงครับ อันนี้ขนาดห้าสิบบวกสิบลิตรนะครับ ก็จะมีอันนี้เสื้อผ้าอันนี้เป็นเสื้อผ้าครับเนี่ยสำหรับวันนี้เราจะไปสามวันสองคืนครับ
ค่ะ
ขึ้นภูกระดึง อันนี้เป็นเสื้อผ้านะครับ อันนี้เป็น อุปกรณ์ของใช้ครับ อันนี้เป็นเต็นท์อุปกรณ์เต็นท์ครับ ไฟส่องสว่าง ครับนี่ไฟส่องสว่างกลางคืนครับ นี่ครับหนักๆก็คือมีอุปกรณ์เต็นท์ครับนี่เต็นท์ครับ แล้วก็ถุงนอน ถุงนอนสองถุงครับนี่ ทำไมถึงเอาไปเยอะครับ ครับไปไปกับคุณผู้หญิงนี่ครับนี่ครับ ดูดิเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ถุงนอนต้องใช้สองอัน ดูนะครับว่าจะใส่ได้ไหม ครับเดี๋ยว อุปกรณ์เต็นท์ที่ใส่ทีหลังนะครับเพราะว่าต้องเราต้องเอาออกก่อน เพราะฉะนั้นต้องเอาเสื้อผ้าลงก่อนครับ พอเวลากางเต็นท์แล้วเราต้องเอาเต็นท์ออกก่อน ดูต้องเอาเสื้อผ้าลงก่อนจะต้องใช้ อันนี้ ครับเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือของที่ต้องใช้ ส่วนอันนี้เป็นเกงในกับถุงเท้าครับก็ต้องใส่ชั้นที่สอง มันมีชั้นที่สองนะครับ ครับแล้วก็ อันนี้ไฟเอาออกไฟออกเพราะว่าน้ำหนักน้ำหนักกระเป๋ามันจะทับลงข้างล่าง ครับ ครับอันนี้ power bank เอาออกครับ อันนี้เป็นของใช้ส่วนตัว น่าจะใส่ข้างล่างได้ ครับ แล้วก็มีนี้ครับ ผ้ารองเต็นท์ อันนี้น่าจะ อันนี้เอาออกก่อนไม่ใส่ ก่อนตรงนี้เลยนะ อันนี้ใส่ข้างบน จบ อันนี้ให้คุณผู้หญิงแบก ครับ โอเค อยู่นี่เจอแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้ย น่าจะพอได้อยู่ ครับก็ไม่เท่าไหร่
เอสแม่ลองสะพายดูสิ
อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับลองดูกัน ใส่ยากเว้ย
ต้องมีคนเสิร์ฟปะ
เดี๋ยว
ต้องมีคนเสิร์ฟกระเป๋าปะ
สายปรับสายแป๊บนึง
มันดียังไงคะเนี่ยอะเล่าให้ฟังหน่อยสิคะที่เราซื้อกระเป๋ามันแตกต่างจากกระเป๋าทั่วไปแบบไหน
คือกระเป๋าพวกนี้น้ำหนักมันจะทิ้งลงที่เอวครับเนี่ย เนี่ยน้ำหนักจะทิ้งลงที่เอวแบบเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ได้ทิ้งลงที่ไหล่ ไหล่นี่แค่พยุง
อ๋อ
ถ้าเป็นกระเป๋าทั่วไปน้ำหนักจะอยู่ที่ไหล่อะ
ค่ะ
ทำให้ปวดไหล่ปวดไหล่
ค่ะ
เนี่ย
แล้วแล้วตัวถ่ายน้ำหนักอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่มันจะไปลงอยู่ที่ใจล่ะคะ หันมาโชว์กระเป๋าหน่อยค่ะว่ามัน นี่นะคะห้าสิบลิตรบวกบวก โอ
ก็ไม่เท่าไหร่นะน้ำหนัก
้ สูงเท่าตัวคนเลยค่ะตอนนี้
สูงไหม
สูงค่ะเท่าตัวคนเลย
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวปรับสาย อ่ะโอเคครับได้ประมาณนี้แหละลองลุยดู ครับดูที่กระเป๋ามียี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย
เห็นอีสีแดงๆนั่นไหมคะ มันเคยขึ้นเขาหลวงสุโขทัยมาแล้ว ของเราเอง